แนวทางวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเลขหวยไอ้ไข่ให้เลขเด่นได้แก่ห้าและสองเลขเด่นรองได้แก่หนึ่งและแปดจับคู่เลขสองตัวได้แก่ห้า แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า เก้า สอง แปด สอง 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 ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้าและแปด แปด แปด สอง แปด ศูนย์ แปด เก้า หวยเด็ดคำชะโนดให้เลขเด่นได้แก่เลขเจ็ดและสามจับคู่เลขสองตัวได้แก่เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด เจ็ด สาม เจ็ดและสาม ศูนย์ สาม สอง สาม สี่ สาม ห้า สาม หนึ่ง เก้า สาม แปด สามและเจ็ด สาม พลังเต่าหับให้เลขเด่นได้แก่เลขสี่และเจ็ดเลขสองตัวได้แก่สี่ สอง สี่ สาม ศูนย์ สี่ แปด สี่และเจ็ด ห้า เจ็ด เก้า หก เจ็ด หนึ่ง เจ็ด คลังเลขรวยให้เลขเด่นสองชุดชุดที่หนึ่งได้แก่เลขเด่นสองและหกจับคู่เลขสองตัวได้แก่เลขสอง สี่ สอง เจ็ด สอง หนึ่ง หก สาม หก ห้า หก แปดชุดที่สองได้แก่เลขเด่นเก้าและศูนย์จับคู่เลขสองตัวได้แก่เลขเก้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด หวยรวยหลักให้เลขเด่นได้แก่เลขห้าจับคู่เลขสองตัวได้แก่ห้า สอง ห้า สี่ ห้า หนึ่ง หก ห้า เก้า ห้า แปด ห้าเลขเด่นศูนย์จับคู่เลขสองตัวได้แก่ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ หก เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์เลขเด่นสามจับคู่เลขสองตัวได้แก่สาม สอง สาม หนึ่ง สาม หก แปด สาม เก้า สาม หก สาม รวมเลขเด่นจากดาราดังให้เลขเด่นสองตัวได้แก่เลขแปดและเก้าจับคู่เลขสองตัวได้แก่แปด สอง แปด ห้า แปด หนึ่ง แปด หก เก้า สาม เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สี่จับคู่เลขสามตัวได้แก่หนึ่ง สาม แปด เจ็ด เก้า สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เก้า หก โหลดเลขรวยสลากดิจิทัลให้เลขเด่นได้แก่เลขสองจับคู่เลขสองตัวได้แก่สอง ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง สาม สองเลขเด่นห้าจับคู่เลขสองตัวได้แก่ห้า หก ห้า เจ็ด สี่ ห้า แปด ห้า และสุดท้ายเลขเด็ดต้นไม้ให้เลขมงคลสามตัวได้แก่เลขห้า สอง และหนึ่งขอให้ทุกท่านโชคดีเป็นเศรษฐีในงวดต่อไป